สวัสดีค่ะ วันนี้อังจะพาทุกคนไปดูการทำคลอดพ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะแนะนำเรื่องการดูพ่อแม่พันธุ์นะคะ ว่าดูยังไงตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะด้วงของอังก็เข้าฝักได้ 45 วันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็พ่อแม่พันธุ์ด้านในเนี่ยก็พร้อมที่จะออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ออกมาเนาะเราก็ทำคลอดได้เลย ก็จะมีบางส่วนนะคะที่ออกมาแล้ว ค่ะ ก็จะมีบางส่วนที่ออกมาเองโดยธรรมชาติ แล้วบางส่วนที่ยังไม่ออกเราก็จะมาช่วย พ่อแม่พันธุ์ด้วงทำคลอดกัน อุ้ย ตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆแกะนะคะ ค่อยๆแกะ จะมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ด้านใน สมบูรณ์มากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ งวงจะสั้น แล้วก็มีขนนิดนึง แล้วตรงปลายงวงเนี่ย มันจะมีขนนะคะ จะต่างกันงวงจะสั้นแล้วก็จะยาว ส่วนตัวผู้เนี่ยงวงจะสั้น ตัวเมียงวงจะยาว แล้วตัวผู้งวงจะมีขนนิดนึง ค่ะ ตัวต่อไปเลย ค่อยๆแกะนะคะ ตัวนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน งวงสั้นแล้วก็มีขน ตัวนี้ตัวเมียค่ะ งวงยาวเรียว ไม่มีขนนะคะงวง นี่ตัวผู้ค่ะ อันนี้คลอดเองธรรมชาติค่ะ
ตัวโตมากค่ะตัวเมีย สมบูรณ์มากค่ะ 45 วันค่ะ งวงจะยาวนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวโตมากค่ะ พร้อมบินค่ะ ตอนนี้เข้าฝักได้ 45 วันนะคะ ตัวแม่พันธุ์ก็จะสมบูรณ์แบบนี้เลย พ่อแม่พันธุ์ก็จะสมบูรณ์มากเลยค่ะ ตรงนี้จะให้พ่อแม่พันธุ์ออกตามธรรมชาติก็ได้หรือว่าเราทำคลอดก็ได้นะคะ ตัวนี้พร้อมลงกระมังเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำคลอดพ่อแม่พันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อังก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์มากินอาหารแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาเอาพ่อแม่พันธุ์ลงกระมังเนาะ การเอาพ่อแม่พันธุ์มากินอาหารแบบนี้นะคะ เพื่อจะช่วยยืดอายุของพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ลองไปดูพ่อแม่พันธุ์ของตัวเองดูนะคะว่า ตัวไหนงวงสั้นงวงยาวตัวไหนตัวผู้ตัวเมียแยกออกแล้วนะคะค่ะวันนี้ก็ขอจบสาระความรู้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ